สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีไปยังเพจ Facebook ปอนรถไถแฟนเพจแล้วก็ช่อง YouTube ปอนรถไถนำนะครับ อ่ะมื้อนี้มา เปิดฤดูกาลนะครับอัดเฟืองปีสองห้าหกเจ็ดครับพี่น้อง ขอให้โศกให้หมานครับเสก เรียบร้อยแล้วเบิดแล้วครับอัดเฟืองเขาดอครับ ก่อนบ้านก่อนเมืองเขาเลยครับพี่ครับเขาใหญ่ยังบ่ทันได้เหลืองคักอยู่ ฝนก็สิตกบ่ฝนพี่น้องมื้อเช้านี่ก็พอได้ลิ้นน้อยนึงครับ ว่าสิมาอัดแต่เช้าแล้วครับมันบ่แห้งครับย่านมันโหมของเพิ่น ก็เลยมา เที่ยงบ่ายแน่นะครับมื้อนี้ หลังจากไหวรถไหวเรือแล้วครับว่างมาลงมาไล่ไว้ขาด ก็มาลงหน้างานครับมั่วเพิ่นก็มาลามไปล่ะ ปีนี้ก็ ลุยสองครับ กับอ้ายทรายนะครับผู้เพิ่นเคยไปนำสู่ปี รถอัดเฟืองของเฮา ด่วนฟางหนาพี่น้องเอ้ย เฮามีรถเกี่ยวคือเขาครับเก็บเล็กเก็บหน่อยไปละ สามที่เกี่ยวเขาแล้วก็สิพอได้เติมเงินไปครับ ได้ถ้าได้ก็เอาครับผม ครับ เรียบร้อยเบิดแล้วครับผม แดดแน่ครึ้มแน่ครับบรรยากาศบ่เป็นใจปานใด ก็ต้องฝ่ามาเก็บนะครับ เอาเสือกมาแค่สองม้วนนะครับผม เอามาหลายบ่ได้ครับมันหนางานเฮามันบ่หลาย นี่ครับ ก่อนเครื่องมือน็อตเซฟตี้เตรียมครับครบหมดแล้ว เสกร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ครับอัดเหรียญอัดหัวเมละซ้ำได้อัดเขาใหญ่ครับ เมื่อนี้ก็มีอยู่ประมาณสี่ห้าไร่นะพี่น้องหนางานของเฮา ก็มีทั้ง ผู้เพิ่นเกี่ยวเขาดอแล้วใหม่ๆก็โทรมาหลายเจ้าอยู่ครับแต่ว่ามันอยากมีน้ำพี่น้อง ฝนก็ยามให้ตกบ่ตกครับยามบ่ให้ตกตกดีครับ เอาเริ่มทำการแสดงครับผม เอาเริ่มทำการแสดงพี่น้อง หลังจาก บ่ได้บ่หมุนครับมังหันว่าสิเทศล่ะ นายสร้างไงเฮาก็มา นี่ครับ ถอดแป้นตัวหน้าออกยืดสปริงนะครับก็โอเคละน่าสิได้ละบาดนี้ เฟืองหน้าหนาครับหน้าให้สองให้ละ ข้างต่อที่ขนาดครับรถหกสิบเกี่ยว แดดออกแล้วพี่น้อง เอายาวได้ครับผม ยาวไปครับยาวไป อัดก่อนได้เปรียบ โซ่ก่อนเฟืองนะครับ ประมาณร้อยสิบถึงร้อยยี่สิบเซนนะครับแล้วแต่เฟืองหนาบาง แล้วแต่ฟางหนาฟางบางนะครับพี่น้อง ใส่ในรอบ พี ที โอ ห้าร้อยสี่สิบครับ รอบเครื่องอยู่ที่สองพันห้านะครับผม ถ้าสิใส่สองพัน ก็ให้อัดอยู่ที่รอบเฟืองหนาก็อัดอยู่รอบร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ นี่ครับพนักงานหัวหน้าผม อ่ะยาวยาวยาวถ้าเอาเฟืองออกจากน้ำไหมเด้อเอาแก้วมาแล้วบ่
ไม่เอา
หิวน้ำอะไรอย่างนี้ ดันกันต่อไปครับ เปิดเปิดงานมาเลยดีครับพี่น้องบ่มีน้ำบ่มี ลมนะครับแล้วก็เฟื่องแห้งพร้อมครับผม ครับเขาให้ได้เกี่ยวก็มีอีกหลายนะครับเขาใหญ่ ตอนนี้อัดเขาดอไปก่อนครับ พอได้ อุ่นเครื่องมานำครับพี่น้อง รถบริเหตุอย่างไรครับปีนี้ตัดโซ่ตั้งรอบใหม่นะครับสองจุด แล้วก็มีเจียใบมงใบมีดนะครับ นี่ครับอีกให้หนึ่ง เฟื่องงามงามพี่น้อง ตกกลางร่องดีขนาดนี้ แต่กะบ่ถือว่าหนาปานใดครับกะห้อยเอ็มไป แบบก่อนเฟื่อง โอ้ขาวสะอาดครับ เฟื่องใหม่เนี่ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตอนซ่อนนะเพิ่นครับมั่วไปตะกินดีแห้ง นี่ครับก่อนเฟื่อง ปีนี้ก็บ่ขอหลายนะครับ ขอจักสามหมื่นก้อนก็พอแล้วพี่น้องพออยู่นะครับ ไปเรื่อยๆครับบ่แข่งกับไผ สิบเอ็ดบาทตลอดสายครับยาวเมตรสิบถึงเมตรยี่ สูตรผมกะวนขวาเลยนะครับ ถ้าเฟื่องหนาเฟื่องเขาล่มกะสีเวียนกลางออกนอกนะครับตามไล่รถเกี่ยว ตัวนี้สวนไล่รถเกี่ยวเลยครับเฟื่องโมหนา ไปเก็บขอบที่หลังครับ ขอบไปเก็บที่หลังนะครับ ง่ายสุด เอาขับเองถ่ายเองครับ กระสอบเครื่องที่ใส่ก็บ่เกินขีดเหลืองครับ น้ำมันไม่ค่อยเปลืองนะพี่น้อง ลงทุนนักแน่ได้เสือกครับ อ่ะเปลี่ยนพลนะครับครับพี่น้อง เดี๋ยวสิแลนนำรถให้เมืองให้ฟังนะครับมันโดดได้ลงคลิปเถื่อ ตอนนี้ผ่านไปยี่สิบหกก่อนแล้วครับ เดี๋ยวก่อนเฟื่องของเขา เบาดีครับ เฟื่องแห้งดีเฟื่องใหม่ นะครับเตียใบมีดดีๆก็ ใบมีดเขาๆนี่ก็ได้การเลยนะครับ อ้าวผมว่าคุณเคยครับ หลังจากห่างหายไปในฤดูกาลปีหนึ่งเพิ่นว่า ปีละเทือครับฤดูกาลอัดเฟืองของภาคอีสานเฮา หน้าปังบ่มีนะครับเขตบ้านผม ยามแล้งก็หาเบิกให้เบิกหน้า ไปแล้ว โอ้เฟืองเรางามแห้งพี่น้อง เกี่ยวแล้วบ่เกินอาทิตย์หนึ่งนะครับอัดเลยเพิ่นว่า ย่านฝนครับคือสีบ่มี เปียกมีซุ่มนะครับเบาดีอยู่ครับ อัดในช่วงเที่ยงช่วงบ่ายนะครับผมลม ลมเย็นว่อยๆนะครับ ปลายฝนต้นหนาว นะครับก่อนเฟือง ตัวนี้ก็ประมาณร้อยสิบนะครับ มาตรฐานร้อยสิบนะครับผมเฟืองบาง ฐานะเนี่ยก็ออกร้อยเศร้าร้อยเศร้าหานะครับ ไปแล้วพี่น้อง ทีมงานเก่าทีมงานเดิมครับ ใส่ลาพ่อประจักษ์ จ้าเอกกับเพื่อนไปเกี่ยวเขาว่าครับว่ารถตายดูได้อยากล่าออกมาครับบนอัดเฟืองนะโอ้ย ผมก็จักสิพิจารณาแน่เลยดอกพี่น้องเลย ยามเสกรถเสกเรือยามมันยากผลบ่อยู่นำ เรือยามง่ายนะเกินพอบ่พอแว่บาน นี่นะครับความคิดเล็กน้อย อยู่ไสบ่อยู่ครับแลนรออยู่คือหยังนี่ บ่ว่ากันครับเอาเดี๋ยวจะพิจารณาเอา อ๋อ เขาท่าทุกพี่เขาท่า โอ้ก้อนสี่เหลี่ยมดีมาก เงาไปครับเงาไป เพื่อนกันแตงเฟื่องขึ้นลองดีขนาดพี่น้อง รถเกี่ยวหกสิบพยาบาลบ้านผมนะครับ รถกระสอบนะครับผมเฟื่องเราออกดีงาม เขาก็บ่ค่อยเงียบมันได้ดอกพี่น้อง เผาเผาปั้นเขาก็มีอยู่ด้วยกันสองตัวนะครับเพื่อเป็นอะไรฉุกเฉิน ยามกากบาทตรงมันแตกนะครับ ย่อยปั้นย่อยเผานะครับ ตัวหนึ่งสีเขียวตัวหนึ่งสีน้ำเงินครับ เอาไว้สลับซับเปลี่ยนกันยามตัวใดมีปัญหา รถไถกะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันสุดใหญ่นะครับแล้วก็ อัดโบกบูดไปวงไม้มีดนะครับแล้วเบิดละ ขอให้โชคให้มันครับพี่น้อง ทั้งกวางทั้งไกลทีมงาน อาชีพเดียวกันรถอัดเฟืองรถเกี่ยวรถไถนะครับ ใครที่เขามารับชมรับฟังก็ขอให้โชคให้มันสุขสุขคน ให้ทำยอดได้หลายหลายหลายก่อนนะครับ มีน้ำจักหน่อยพี่น้อง นี่ก็เริ่มแห้งแน่ละ เฟืองมันข้างตอดีครับ ถ้าเฟืองบ่ข้างตอบ่แห้งนะครับ นี่พี่น้อง นี่มีความชุ่มเลย เฟืองใหม่ๆสดๆเนี่ยนี่ขายดีแน่นอนครับ เขาทรงตั้งคางก็ยังม้อนเหลืองคักอยู่พี่น้องเลย มึงเนี่ย เสียงนิ่มดีขนาดครับ เดี๋ยวครับใบมีดคมนี่เครื่องนิ่มนะครับบ่ค่อยกระแทกนะครับ ไปเลยครับพี่ไปเลย จวดจาดขนาดครับให้นี่ น่าสิมีห้าสิบบวกอยู่แล้วครับห้าสิบก้อน ในเงินค่าเบียร์แล้วครับบ่แรง กันยังว่า เกี่ยวเฮาบ่มีเฮาก็ค่อยๆเด็มน้ำกลนเข้าไปนะครับ บางคนก็ว่าได้ดีก็รถเกี่ยวนะครับในความคิดผมมันก็ ถ้ารถเกี่ยวภาคอีสานแถวบ้านผมมันก็สูสีกันอยู่หรอกครับแต่ว่าถ้ารถเกี่ยวที่เข้าไปเกี่ยวหน้าปงหน้าปัง หน้ากขสิบห้าก็สู้เข้าบ่ได้แล้วครับเขา ถ้าพันไร่ก็ไปเนาะพี่น้องหกแสน แต่ว่าบ้านผมเบิดบืนก็บ่ได้เกินห้าร้อยไร่นะครับแต่ละคัน ปีได้ได้สี่ห้าร้อยถือว่ามันสุดครับ ไร่ละหกร้อยบาท แต่ว่าต้นทุนก็สูงพี่น้องเครื่องอัดเฟืองก็ได้เสือกแพงนะครับ แพงขึ้นคู่ปีคู่ปีครับสมัยตะกี้สี่ร้อยเจ็ดสิบ หัวหนึ่งครับคู่มือนี่ขึ้นสี่ร้อยเก้าสิบขึ้นไปห้าร้อยสามสิบก็มีครับบางปี ไหนสิกระทรงกระสวยอะไรก็แพงนะครับ ถ้าผิดพลาดไปนี่ก็ เจ็บคือกันนะครับเครื่องอัดเฟืองก็ได้ซ่าเครื่องเก่าผมดอก ถ้าได้ผิดลงผิดรอบไปนี่ก็โอ้ ว่าจะปวดครับซ่อมยากคือกันแหละครับ เอาไก่สิแล้วแล้วพี่น้อง แล้วทงนี่ก็สิไปต่ออีกหนึ่งทงนะครับประมาณ สามสี่ไร่นะพี่น้องเฟื่องกับซูซี่กันนี่แหละครับรถเกี่ยวคันเดียวกันเกี่ยว แล้วก็มีงานอีกอยู่ประมาณสองสามมือข้างหน้านะครับเพิ่นก็ติดต่อเข้ามา แต่ก็ ถ้ามึงฝนฟ้าอากาศนำครับถ้าบ่ตกถ้าลมแนวนี้ทุกมื้อก็คือโอเคนะครับ ในการของรถอัดเฟืองเลยนะครับ แต่ถ้าฝนตกก็ต้องเลื่อนออกไปอีกนะครับเพื่อมันแห้งมันหยัง อ่ะไว้พบกันใหม่ อี พี หน้าพี่น้อง จะไลค์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทั้ง YouTube แล้วก็ทั้งเพจให้นำเลยนะครับสวัสดีครับผม